ใช่ไหมครับถ้า big touch เป็นไง big แปลว่าอะไร big แปลว่าใหญ่ป่ะ ต้องแตะแบบไกลแต่เองแตะก็หาคู่สู้ครับ <laughs> เนี่ยคู่สู้วิ่งไล่เองเองแตะมาเอากระตายดิเองต้องแตะไปไหน ตรงไปเลยแล้วค่อยไปเลี้ยงตัดใช่ไหม เยี่ยม เอ๊ะ เอาใหม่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 ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร มันไม่มีใครตามคู่สู้ช้ากว่าเราใช่ป่ะเขาเสียตำแหน่งแล้วเขามาไล่ประตูเขามาไล่ประตูปุ๊บเราโต้กลับ เร็วเร็วอีกเร็วอีก เร็วอีกตัดเข้าไป ยิง นี่ เอาจังหวะอย่าให้เกินสองใช่ไหม เตรียม วัน ดีมากเร็วอีกเร็วอีกดึงแขนเร็วเร็ว เร็วเร็ว ดีโอเค เอาใหม่ ไหลไปไหนเหมือนมอเตอร์มอเตอร์พี่จะพลาดตรงไหนลูก พลาดตรงไหนแต่บอลไปไหน แล้ววิ่งทันทัน ตัด ตัด ยิง เยี่ยม อีกทีแล้วจะครบได้ไหม ไปฝั่งนู้น แต่เร็วอีกหน่อยตัดไป เออ สามแล้วโอ้ยสี่แล้ว โอ้โห บอล เห็นเห็นจุดอ่อนไหมเมื่อกี้น้องพลาดน้องแตะบอลเป็นไง สั้นไปสั้นไปไหม เออ ดีเร็วเร็วอีกดึงมือเร็วเร็ว ดี ไปครบสาม เร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว ตามไปเร็ว โอ้ยสามโอ้ยตามไป เร็วอีก เร็วอีกสองแล้ว สามโอ้ยเร็วเร็ว นี่ทำลายบอล เร็ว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 อีกเลย เร็วเร็วเร็วสองแล้วอันที่สองเร็วอีก สามยิง เยี่ยมเร็วอีกเร็วอีกเร็ว เร็ว ไปยิง เร็วอีกบอลเร็วอีกเร็วอีกมึงแผนเร็วเร็วเร็วอย่าไปรอ เยี่ยม เร็วอีกเร็วอีกอย่าช้า เร็ว เร็วเร็วเร็วยาวๆหน่อยยาวๆเออนั่นแหละวิ่ง เยี่ยม เยี่ยมบอลนี่เร็วเร็วให้ทันให้ทันให้ทัน ยิง เยี่ยมเข้าใจนะบอลตกรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งให้ถึงบอลใครถึงบอลก่อนเลี้ยงมายิงเห็นป่ะ เอาเลี้ยงมายิงฝั่งนี้มั้ง อย่าแอบมองนะใช้ฟังเสียงบอลตกนะแล้วค่อยรีบลุกนะ เร็ว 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 พอพอโอเค เยี่ยม ต้องเร็วนะต้องฟังต้อง reaction time ต้องมีปฏิกิริยาตอบสนอง เยี่ยมเร็วเร็วเร็ว เร็ว ไอ้ เยี่ยมเยี่ยม เอาดิเอาดิเอาดิ เอา โอ้ ลูกนี้ลูกนี้ว่าจะอะไร มา เดี๋ยวนะ ไอ้เมื่อกี้ผมเห็นคุณแอบมองอ่ะคุณแอบมอง อ่ะคุณรู้มากอ่ะบอลต้องมีความเจ้าเล่ห์นะลูกรู้ป่ะ football มันคือการตรงไปตรงมาไม่ได้มันต้องมันต้องมันต้องเจ้าเล่ห์นิดๆแต่เจ้าเล่ห์ในทางที่เอาชนะแต่ไม่ใช่แบบทำร้ายร่างกายเจ้าเล่ห์ไม่เอาเราต้องมีความแอบโกงแอบฉลาดล่อหลอกต้องกล้าทำไม่งั้นเราจะก้าวขึ้นไปสุดยอดไม่ได้ถูกไหมครับต้องกล้าเล่นนะรู้ไหม เออต้องมีความเจ้าเล่ห์หน่อย เร็วเร็ว เร็วไล่อย่าขาดอย่าขาดเร็ว เยี่ยม เตรียมนะ ไอ้เดี๋ยว ทีแรกเองเตะเอาได้ โอเคโอเคโอเคขอโทษขอโทษ เสียงมันเตะเสียงมันตกพื้นใช่ไหม เตรียมนะ เร็ว เร็ว เร็วเร็ว โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม บอลไหน ไม่เอาเหรอ อ่าลืมลืมลืม โอเคโอเคยอดยอด เออ ถือว่าวันนี้ก็โอเคครับก็ประเมินละ ทำได้ดีทำได้ดีทุกคนเลย ถือว่าสภาพร่างกายก็ยังไม่ได้ไม่ได้ perfect มากแต่ถือว่ายอดเยี่ยมนะ ถือว่ายังกล้าไล่ตามกัดไม่ปล่อยถือว่ายังมีจิตใจที่มุ่งมั่นที่อยากจะเอาชนะ เข้าใจไหมครับ คือนักกีฬามันต้องมีบุคลิกพวกนี้ครับ ทันไม่ทัน เราก็ต้องวิ่งบ้างไว้ก่อนถูกไหมครับ อย่างเมื่อกี้ที่เราไม่ทันบางคนไม่ทันแต่ต้องสับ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 เนี่ยเนี่ยคือสุดยอดเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยถูกต้องเหนื่อยก็ต้องบอกเหนื่อยถูกไหมแต่ทนไหว ใช่ไหมครับ ซ้อมกีฬาไม่มีคำว่าทนไม่ไหวใช่ไหมเพื่อถ้าเราเหนื่อยเราพัฒนามากกว่า เราซ้อมหนักทำงานหนักมากกว่าคนทั่วไป เราก็สามารถพัฒนาได้เร็วกว่าคนทั่วไปถูกไหมครับ วันพรุ่งนี้เราก็สามารถวิ่งได้มากขึ้นกว่าเดิมกว่าวันนี้อีกถูกไหมครับ โอเคเนาะ ก็โอเคเดี๋ยววันนี้อ่ะยืดเลิกก่อนยืดเลิกไปยืดเลิก ยืดยืดยืดเลยอ่ะปอนนำหน่อย ยืดให้ให้เอ่อคูดาวเอาเยอะๆเอาให้ตึง มุมทำมุมได้กว้างกว่าคนทั่วไป เออ ในความแข็งแรงนักกีฬาต้องมีความอ่อนตัวแฝงอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเอยต่อนิดนึงต่อท่าหน่อย เดี๋ยว อ่าได้เอยต่อต่อท่าปอนหน่อยอ่าเอาเลยต่อเลยเอยต่อ โอ้ยเยี่ยม ซ้ายมองไปมองปลายเท้าตัวเองมองส้นเท้า หนังตาเหลือบมองส้นเท้า อ่ะเปลี่ยนแล้วไง เออเยี่ยม อ่ะแล้วเราเตอร์ต่อ อะไรอะไร แหมว่าเยี่ยมเลยว่ะ แล้วเมื่อกี้บอกจะเอาท่ายืนกูเล่นท่านอนเลยเนี่ย เอ้ยเอ้ยดึงหน่อยดึงนิดดึงหน่อย เออ ยังไง อะไร เอาท่านี้เอาท่านี้เอาเท่ว่ะท่ายืนท่านี้โอเคอ่ะยืนเลยยืนเลย ไปรวมรวมยืนเลยครับยืนเลยเข้าแถวเลย ก็โอเควันนี้ก็ ชื่นชมเลยนะครับทั้งสามคนนี่คือ ถือว่าเป็นเป็นนักกีฬาที่ ที่ตั้งใจซ้อมมากคือเหนื่อยจะไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะแต่ก็ฝ่าฟันจนไหวได้ถือว่าสุดยอดครับเอานี้ coach ตัวสรุปให้เนาะสรุปให้คืออะไร coach ตัวสรุปให้คือ วันนี้เราเรียนเรื่องการ receive control ใช่ไหมหลักการรับบอลเนาะมีอะไรบ้างเคลื่อนที่มองรอบๆเปลี่ยน speed สัญญาณเรียก ยืน half turn first touch แรกต้องดีถูกไหมครับ การฝึกพวกนี้มันใช้ได้กับทุกสถานการณ์ในสนามถูกไหมทุกพื้นที่ของสนามเลยเราก็ต้องฝึกจนเป็นตัวเรา ต้องติดบุคลิกพวกนี้เพราะมันคือบุคลิกที่จำเป็นในนักกีฬาระดับสูงขึ้นไปที่เขาต้องมีกันนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องพยายามไปฝึกต่อถูกไหมส่วนในเรื่องตอนสุดท้ายมีแถมเรื่อง run with the ball ให้นิดหน่อย run with the ball คือเหมือนกันหลักการแรกก่อนจะทำอะไรต้องทั้งสิ้นก็ต้องอะไร ต้องต้องมองทุกครั้งใช่ไหมมองอะไรมองพื้นที่ข้างหลังมันเหลือเยอะไม่มีใครเลยพื้นที่กว้างมากสามสิบเมตรสี่สิบเมตร พอบอลมาปุ๊บหาจังหวะ first touch แรกเขาเรียก big touch big touch คือแตะไปไงแตะสั้นหรือแตะยาว big touch big touch คือแตะให้ ยาวไปเลยถูกไหมบอลอ่าแตะยาวไปเลยใช้จังหวะสัมผัสบอลน้อยไม่ต้องมาแตะบอลทีๆคือสัมผัสบอลน้อยเลยแล้วก็วิ่งตามเซตท่าวิ่ง ใช่ไหมครับเสริมให้หน่อยเซตท่าวิ่งคือเอาแขนมาช่วยเลยสับเหมือนนักวิ่งทุกอย่าง ใช่ไหมครับแล้วตามบอลไม่ทันแตะทีนึงดันบอลให้ตรงในพื้นที่ที่ทางต้องไป ไปต่อใช้จังหวะแตะน้อย ใช้ในสถานการณ์เช่นเรามีพื้นที่พร้อมจะโต้กลับพื้นที่เหลือเยอะ แล้วก็เราเจอคู่ต่อสู้ที่เราอ่านแก้วเราคาดการณ์แล้วว่าเขาช้ากว่าเราแน่เราไม่ต้องมาเสียเวลาล็อกเลิกอะไรเลยเราแตะวิ่งเลย ถูกไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าหนึ่งในทักษะการเลี้ยงบอลคือเรียกว่า run with the ball ถูกไหม run with the ball คือวิ่งไปกับบอลด้วยความเร็วแค่นั้นเองถูกครับสำหรับวันนี้อ่ะ coach ไม่มีอะไรละก็คือขอชื่นชมทุกคนครับอ่ะปรบมือตัวเองหน่อยปรบมือตัวเองหน่อย อ่าชื่นชมชื่นชมโอเคโอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะเข้าไปซ้อมใหม่โอเคไหมครับ โอเคครับอ่ะเลิกหน่อยอ่ะ ตัวแทนบอลตัวแทนหน่อย เอาไงครับเลิกแถวหน่อย อ่ะฮึบ ทั้งหมด เออเออเอาดิบอลเอา
แถวตรงทั้งหมดทำความเคารพ
อ่ะ ครับ
ขอบคุณครับ
ทั้งหมดเลิกแถว เฮ้ยโอ้โหมามาโอเคมามาสุดยอด